สวัสดีจ้า คลิปนี้จะเป็นคลิปที่2ของการถักแขนเสื้อลายนกยูงนะคะ
หมอคนนี้แม่ค้าได้บอกว่าเป็นบุฟเฟ่
พอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะคะนี่
ในตะกร้านี้ ในเวลาต่อมาเมื่อชายคนนี้เรียงเสร็จก็เอาสตรอเบอรี่ห้อยลงมาข้างล่าง
ตรงที่เรา มาถึงตรงที่เรา
ทำให้แม่ค้าถึงกับยิ้มแห้งๆและถ่ายรูป
ทำจะมาใต้วงแขนอย่างนี้นะคะ
วันต่อมาชายคนนี้ได้มาอีกครั้งและเจอรูปของเขาเขียนห้ามไว้ว่าห้ามเอาสตรอเบอรี่ห้อยแบบนี้
ถึงตรงนี้แล้วนะ เราก็ถักโซ่สาม
เมื่อชายคนนี้เห็นอย่างนั้น
โซ่สี่ของเรามา
จึงเอามาเรียงขึ้นด้านบนซะเลยแม่ค้าได้เสียรู้ไปอีกครั้ง
ถักโซ่สี่มานะคะ
ถ่ายรูปเอาไว้เพื่อตั้งกติกาใหม่
มาซีลง ตรงนี้
ในวันต่อมาเธอได้ติดรูปห้ามห้อยและห้ามตั้งขึ้นสูง
ซีตรงนี้เราก็จะทำให้เขาเป็นแบบนี้นะคะ
เมื่อเขาเห็นอย่างนั้น ก็เอาสตรอเบอรี่ไปแขวนด้านข้างซะงั้นแม่ค้าก็คงคิดในใจว่าจะเอาให้เจ๊งเลยใช่ไหมเนี่ย
1 2 3 4 5เราก็ซีลงตรงนี้นะคะ
แต่ก็ยังไม่จบแค่นั้นในวันต่อมาชายคนนี้ได้มาอีกครั้ง คราวนี้แม่ค้าได้ตั้งกติกาว่าให้ใส่ได้แค่ในตะกร้าเท่านั้นห้ามให้เลยออกมานอกตะกร้า
1 2 3 4 โซ่สี่แล้วก็ซีลงตรงนี้นะคะ
เธอคิดว่าครั้งนี้เขาคงเหลี่ยมไม่ได้แล้วล่ะแต่ชายคนนี้กลับทำสิ่งที่ไม่คาดคิด
ตรงนี้เราจะขึ้นเป็น
เขาได้เอาไฟมารนตะกร้าให้พลาสติกอ่อนตัวและยื่นให้ตะกร้าใหญ่ขึ้น
เจ็ด แบบนี้นะคะเป็นเจ็ดให้เขาได้ 5ตัวเหมือนกับตัวนี้นะคะ
สงสัยเจ๊คงต้องปิดร้านแล้วล่ะ
เรา
แม่ค้าขายสตรอเบอรี่ต้นเสียใจเมื่อเจอกับชายหัวหมอคนนี้แม่ค้าได้บอกว่าเป็นบุฟเฟ่ราคา 400,000 หยวนจะเรียงยังไงก็ได้ในตะกร้านี้
จะคำนวณให้เขาได้ 5ตัวอยู่ระหว่างนี้นะคะ เราจะลง ตรงนี้เลยนะคะนี่
ในเวลาต่อมาเมื่อชายคนนี้เรียงเสร็จก็เอาสตรอเบอรี่ห้อยลงมาข้างล่างซะงั้นทำให้แม่ค้าถึงกับยิ้มแห้งๆและถ่ายรูปเอาไว้
ตรงนี้เลย 1
วันต่อมาชายคนนี้ได้มาอีกครั้ง
2
และเจอรูปของเขาเขียนห้ามไว้ว่าห้ามเอาสตรอเบอรี่ห้อยแบบนี้ เมื่อชายคนนี้เห็นอย่างนั้น
3
จึงเอามาเรียงขึ้นด้านบนซะเลย แม่ค้าได้เสียรู้ไปอีกครั้งและถ่ายรูปเอาไว้เพื่อตั้งกติกาใหม่
4
ในวันต่อมาเธอได้ติดรูปห้ามห้อยและห้ามตั้งขึ้นสูง เมื่อเขาเห็นอย่างนั้น
5 เราก็
ก็เอาสตรอเบอรี่ไปแขวนด้านข้างซะงั้นแม่ค้าก็คงคิดในใจว่าจะเอาให้เจ๊งเลยใช่ไหมเนี่ย
ลงตรงช่องนี้เลยนะคะ พันหัวเข็มถักตัวที่ 2
แต่ก็ยังไม่จบแค่นั้น ในวันต่อมาชายคนนี้ได้มาอีกครั้ง
ลงจุดรวบอย่างนี้นะคะ
คราวนี้แม่ค้าได้ตั้งกติกาว่าให้ใส่ได้แค่ในตะกร้าเท่านั้น ห้ามให้เลยออกมานอกตะกร้า เธอคิดว่าครั้งนี้เขาคงเหลี่ยมไม่ได้แล้วล่ะ แต่ชายคนนี้กลับทำสิ่งที่ไม่คาดคิด เขาได้เอาไฟมารนตะกร้า
3
ให้พลาสติกอ่อนตัว และยื่นให้ตะกร้าใหญ่ขึ้น
4
สงสัยเจ๊คงต้องปิดร้านแล้วล่ะ
5ก็ลงตามโซ่นี้เลยนะคะ
แม่ค้าขาย
แล้วเราก็จะ ลงตรงนี้อีก1 2
ไอ้แจงมึงพูดมาได้ไงว่ากูซ่อนเงิน
3
ไม่ได้ให้เงินมึงเนาะแต่มึงมีเงินซื้อเสื้อผ้ารองเท้าประจำ
4
กูจะบอกให้เงินที่ซื้อแค่ได้
5เราก็ได้มา3ตัวแล้ว แล้วก็ลงตรงนี้อีก1 2 3 4
ก็วิ่งหนีผมไปเลยอะพี่ฉันเห็นอะไรแปลกๆมานานครับเนี่ยทุกคนอยู่ข้างกระเป๋าเฮ้ยมันคืออะไรกันแน่วะ
ห้า เราก็ซีลงตรงนี้
มาถึงนะครับนางออกจากห้องน้ำแล้ววางกระเป๋าทิ้งไว้แบบนี้เลยครับผมว่าท่าทางแปลกๆนะทุกคนแบบว่าหมดแรงอ่อนเพลียไงไม่รู้ทุกคนเฮ้ยมันมีอะไรในกระเป๋ากันแน่วะเฮ้ยทุกคนดูสิเนี่ยนางนอนเฉยเลยตอนแรกครับผมและจังหวะนี้ผมก็ไม่รอช้านะครับต้องหยิบจังหวะนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่านางเริ่มไม่สนใจแล้วครับเริ่มนอนเฉยแล้วทุกคนเออมาไปหยิบกระเป๋ามาดูเลยนะครับจะได้รู้กันนะครับว่าข้างในกระเป๋าเนี่ย่มันมีอะไรกันแน่ผมสงสัยจัดและคือนางก็นอนนิ่งนะครับไม่สนใจผมเลยนะผมว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆในกระเป๋าแน่ๆเลยทุกคนมาเดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันเลยทุกคนคิดว่าในกระเป๋าจะมีอะไรบ้างมาเดี๋ยวเรามาเทพร้อมกันเลยนั่นไงฉันว่าแล้วที่สงสัยมานานทุกคนครับวันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่าเว้ยและเรื่องนี้ก็
ตรงนี้แล้วก็พันหัวเข็มเอาตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี ห้า เราก็ซีลงตรงนี้ แล้วถักโซ่สี่ โซ่สี่มาแล้วเราก็ ซีลงตรงนี้
เฮ้ยผลไม้นี่กินได้ไหมวะ
แล้วถักโซ่ห้า
อย่านะมึงนี่คือโค้กเบอร์รี่
ซีลงตรงนี
หน้าตาเป็นเบอร์รี่แต่จริงๆมีพิษกินเข้าไปอาเจียนแน่นอน
้ หนึ่งสองสามสี่โซ่สี่เราก็จะมาซีตรงนี้เป็นจุดรวบของเรานะคะ
โอเคต่อไป อะไรเนี่ยเหมือนสมองคนเลยกินได้ปะ อย่านี่คือ false morel
นี่เป็นจุดรวบเราก็ดึงผ่านมา
หน้าตาดูธรรมชาติแต่พิษแรงมาก ถ้ากิน
แล้วเราก็เลื่อนห่วงโซ่ขึ้นมานะคะ
เท่ากับโรงพยาบาล ยังไม่หมดไปต่อ เฮ้ย
เลื่อนห่วงโซ่ขึ้นมาให้เขาอยู่ตรงกลางตัวนี้นะคะนี่
ผ่าออกมาเป็นเจลใสๆแบบนี้กินได้ไหมวะ อันนี้ได้ นี่คือเสาวรสกินได้จริงไม่หลอก
ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของเราเราจะเลื่อนขึ้นมาอย่างนี้ทุกครั้งนะคะ
เปรี้ยวหอม แต่อย่ากินตอนยังไม่สุก เดี๋ยวตาย หรอก ลูกอะไรเนี่ยเหมือนไข่มังกรเลยอันตรายไหม
เพราะว่าเราไม่มีแยกมุมแล้ว เราก็จะถักไปตามลายของเขาเลยนะคะ
ไม่อันตราย คือคีโมโน กินได้ ข้างในเป็นเจลรสคล้ายแตง เฮ้ยผลไม้นี่กินได้ไหมวะ
ถักไปตามลายเลยค่ะ
อย่า
ตัวนี้ คลิปนี้
Wait, what?
คนถักจะพาถักแค่นี้นะคะ เพราะว่าตัวต่อไปเราก็จะทำให้เขาได้ ตามลายมาเลยนะคะ ก็จะถักเวียนรอบตามลายของเขามาเลยค่ะ เพราะว่าเขาขึ้นได้แล้วไงคะ แล้วเราค่อยไปดูกัน ตรงที่จะเก็บริมชายอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็ถักอย่างนี้ไปค่ะ ไปตามลายของเขาเลยนะคะ ถักไปเรื่อยๆนะคะ พอเราได้อย่างนี้แล้วเราโซ่สี่เราก็มาลงตรงนี้ห้าหลักนะคะ 3 4 5 1 2 3 4แล้วเราก็มาซีลงหลักกลางทำถัก ตามลายไปปกติเลยนะคะ ไม่ยากนะคะ เพราะว่าเราทำได้แล้วนะคะ เราขึ้น เริ่มต้นเวียนรอบได้แล้วไม่ได้มา ดัดแปลงอะไรอีกนะคะ เราก็ถักเวียนรอบไปถักไปตามลาย ว่าใครจะเอาความยาวเท่าไหร่นะคะแขน จะเอา3ส่วน4ส่วน5ส่วนก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ แล้วเราไม่ชอบเก็บริมแบบนี้ก็ดัดแปลงเก็บเอาเองได้เลยนะคะเพื่อนๆ งานถักไม่มีอะไรตายตัวนะคะ เราถักเองทำเองผิดเราก็รื้อ เราถักจนกว่าเราจะพอใจของเรานะคะ ว่าเราชอบแบบไหน จะเอาแบบไหนก็อยู่ที่ความพอใจของเพื่อนๆเลยนะคะ เราก็ถักไปอย่างนี้ ติดตามลายเลยค่ะ เวียนรอบไปเลยนะคะ เราจะไปทำเป็นแขนจ้ำก็ได้นะคะ เพราะว่าแขนเขาก็จะพอดีนะคะ กับแขนตุ๊กตาอยู่นะคะ ทำเป็นแขนจ้ำ นิดๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆนะคะ ก็จะไปอย่างนี้นะคะ เวียนรอบไปเลยจ้า พอเราถักมาถึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ก็ทำ5หลักนะคะ เขามีโซ่ห่วงเราทำไว้ให้ลงตัวแล้วนะคะ 5หลักแล้วก็โซ่ ซีลงหลักกลางนะคะ หลักที่3นะคะ เราก็ ซีไปตามลายเลยนะคะ ถ้าไม่สวยเราก็จะเอาใหม่นะคะ ซีลงไม่สวยเอาใหม่นะ ถ้าเรามองเห็นนะ ถ้ามองไม่เห็นก็จะผ่านไปนะคะ ถ้าเรามองเห็นเราก็จะรื้อทำใหม่ค่ะ ตรงนี้ก็จะข้ามมาอย่างนี้นะคะ เห็นไหม 5 หลักเหมือนเดิม 3 4 5 1 2 3 4 ก็จะซีลงจุดที่เราเริ่มต้นนะคะ เราก็จะซีเลื่อนเขาขึ้นมา เพราะว่าจุดเริ่มต้นเราจะเขียงไปตามริมของเกล็ดนกยูงนะคะ มาให้ตรงหลักที่3เราก็ซีไปเป็น F เกล็ดนกยูงอีกนะคะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ไปเรื่อยๆเวียนรอบเลยนะคะ เพราะว่าเราขึ้นได้แล้ว ถักเวียนรอบไปเลยค่ะ เราจะเอาความยาวของแขนเท่าไหร่ก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ เห็นไหมก็จะได้อย่างนี้แล้วนี่คือใต้วงแขนนะคะ นี่คือจุดเริ่มต้นของเรานะคะ เราจะเขียงไปตามเกล็ดอย่างนี้นะคะ เห็นไหมนี่คือตรงนี้ก็จะเป็นเกล็ดนกยูงตัวนี้จะเป็นเหมือนตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตัวนี้ก็จะรับกันเป็นเหมือนตัวนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้จะไม่ได้ทำให้ดูอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเพื่อนก็คงจะถักเวียนรอบไปตามลายของแขน เพื่อนจะเอาความยาวเท่าไหร่ก็แล้วแต่ของเพื่อนนะคะ แล้วเรามาดูกันตรงที่จะทำแบบนี้นะคะ ถ้าจะพอแล้วเราจะทำแบบนี้คนถักจะทำให้ดูนะคะ ตอนเก็บริมของแขนนะคะ ประมาณนี้จ้า สวัสดีจ้า